Call of Duty collab กับนินจาเต่านี่ไม่เท่าไหร่ แต่ปืนยิงพิซซ่ามายังไงวะเนี่ย นี่พิซซ่าอะไรแรงขนาดนี้ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ กลับมาอีกครั้งกับเกม Call of Duty ซึ่งครั้งนี้ collab กับนินจาเต่า เอาเข้าไป อย่างว่าฮะเขาไปได้หมดอะ Squid Game ก็มาแล้ว Attack on Titan Godzilla อะไรก็เคยมาแล้ว นินจาเต่าจะเป็นอะไรไป <laughs> ซึ่งการ collab ในครั้งนี้มีปืนให้เราเลือกสะสมกว่า สิบ กระบอกฮะเพราะแต่ละตัวละครเนี่ยก็มีอาวุธประจำตัวต่างกันออกไป เดี๋ยววันนี้ผมจะจัดให้หมดเลย เอาให้ครบไม่ค้างคา จะกี่ bundle ก็ว่ามา แต่กะไว้แล้วหลายพันแน่นอน เอาละครับ เราไปเริ่มปลดล็อกของรางวัลจากอีเวนต์กันก่อนเลยนะ กดไปที่หน้าอีเวนต์ป้าบนี่ฮะ Teenage Mutant Ninja Turtle อ่ะวัยรุ่นกลายพันธุ์นินจาเต่า อันนี้แปลตรงตัวภาษาอังกฤษนะบ้านเราเรียกนินจาเต่า กดเข้าไป โอ้ก็จะมีของให้ปลดล็อกเต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> อาจารย์หนู โอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่สักยันต์แล้วเหรอเนี่ย อ๋อ คือแถบด้านบนเนี่ยจะต้องเสียเงินซื้อนะครับ เป็นแบบพรีเมียม ส่วนของรางวัลฟรีเนี่ยก็จะอยู่แถวล่างนะครับ อันนี้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเนาะ อันนี้อะไรวะเนี่ยอาวุธใหม่เหรอ โอ้ น่าสนใจ งั้นเดี๋ยวเรามาเติมซื้อพรีเมียมกันก่อนเลยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซี พี ก็ประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ เอาแล้วนะ ไปแล้วครับ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ซึ่งการปลดล็อกของรางวัลช่องต่อๆไป เราจะต้องทำการเล่นเพื่อเก็บ เอ็กซ์ พี แต่ผมไม่มีเวลาเล่นซื้อเอา <laughs> เราสามารถกดซื้อของรางวัลได้นะครับ จัดไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ซี พี เอาละอันนี้ก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท หมดนี่ เจ็ดร้อย แล้วนะ เอาไปอีก เติมไป เรียกได้ว่าเป็นการใช้เงินแก้ปัญหา นี่ฮะ event complete ใน สาม นาที โอ้โห ใช้เงินซื้อเวลาของแท้ ช่องพรีเมียมเอาไว้ก่อน ผมจะมาดูรางวัลช่องฟรีก่อนแล้วกันครับ อย่างแรกที่เราจะได้ครับ skin ตัวละครไบลี่ อันนี้น่าจะเป็นตัวลูกกระจอกในนินจาเต่าปะเหมือนตัวกีกี้ ตัวลูกสมุนผู้ร้ายอะไรประมาณนี้ผมจำไม่ได้ด้วย ต่อไปเราก็จะได้สเปรย์โลโก้ emblem นะฮะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เป็นอาวุธระยะประชิดฮะสเก็ตบอร์ด ไอ้บ้า อาวุธใหม่ในเกมเป็นสเก็ตบอร์ดเหรอวะเนี่ย โอ้โห อันนี้คือเขาเขาน่าจะคิดไม่ออกจริงๆแล้วฮะว่าจะเอาอะไรมาเป็นอาวุธใหม่อืมสเก็ตบอร์ดซะเลย <laughs> โอ้ลืมไปเลยนินจาเต่าเขาชอบเล่นสเก็ตบอร์ดนี่หว่าเขามีบอร์ดเป็นยานพาหนะฮะเวลาเคลื่อนที่แบบในเมืองอะไรเงี้ย เออเขาชอบไถบอร์ดกัน ผมจะดักตีหัวมัน เออ วู้ หุ้ยมันโจมตีแบบเมื่อกี้ได้ด้วยเหรอ ได้สติกเกอร์ติดปืนพิซซ่านะครับอ๋อนินจาเต่ามันชอบกินพิซซ่านี่หว่าได้ภาพงาน art loading screen แบบนี้นะฮะ skin ตัวละครมาอีกแล้ว เป็น skin นินจาเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าคนนี้น่าจะรถคว่ำมา เกิดอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์มาแน่นอน พวงกุญแจห้อยปืน อ๋อ มันเป็นตัวร้ายในนินจาเต่านี่หว่า และช่องสุดท้ายของสายฟรีเราก็จะได้ปืนใหม่นี่เลย ดี หนึ่งจุดสาม Sector ปืนใหม่ครับ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกภาษาไทยว่าอะไร ขอเรียกว่าปืนยิงจักรแล้วกัน อู้ฟังเสียงดิ อู้ อุ้ยนี่นี่นี่ใบใบใบมันบินมาปักเลย มาเนี่ยมาเนี่ย
I see you.
อู้ ดอกเดียวตายเลยนะครับนี่ โอ้ reload เป็น magazine ใส่ได้ห้านัด อุ้ยมันลอยช้า อุ้ยนี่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 แรงจัด ต่อไปมาดูช่องพรีเมียมกันครับช่องแรกจะเป็นท่าไม้ตายนะฮะอาจารย์หนูเอาไม้ฟาดโอ้โห ไปไหนครับพี่มานี่ก่อนหันมาอื้ออื้ออื้อ แล้วก็ได้อาวุธอาจารย์หนูอ่ะมันก็คือท่อนไม้ธรรมดา โอ้ยอะไรวะเนี่ยผมเห็นเล็บอาจารย์หนูแล้วไม่ไหวจริงไหมนี่ฮะโอ้โหกระบอง ควงไปควงไปนี่จ้าก็เท่อะอย่าเรียกว่ากระบองเลยฮะแถวบ้านเรียกกิ่งไม้ <laughs> ไม่ได้เหลาลบเสี้ยนลบคมอะไรทั้งนั้นอะ ว้าย มาแล้ว เอ้ยเฮ้ยทีเดียว ไอเทมต่อมาครับปืน submachine gun เค เอส วี Infestation ตอนนี้ไม่ได้สนใจปืนเลยมืออาจารย์หนูแย่งซีนมากโอ้ยเล็บโคตรสยดสยองครับดูเอฟเฟกต์กระสุน อ่าเป็นสีเขียว เฮ้ยกลายเป็นขี้มูกกับอีผมอยากรู้ถ้าเราไปโดนใบพัดนี่จะตายไหม <laughs> ไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลย <laughs> ต่อไปเป็นสเก็ตบอร์ดเวอร์ชันอัปเกรดครับอันนี้เดิมๆฮะนี่ตัวแต่งครับผมโอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดสเก็ตบอร์ดบ้านไหนใครใช้แบบนี้วะเนี่ย มีสติกเกอร์ฮะพิซซ่านี่แล้วก็เป็นดาบคาตานะนี่นะฮะโอ้โหผ่านการจูนโดยเด็กบอร์ดมาแล้วนะฮะใส่กันลื่นน่ะขอบเหล็กกันชนนะฮะโอ้โหแล้วก็ล้อแต่งเพิ่มความหนึบจะได้สาดโค้งแบบเฟี้ยวๆลองดูการตีดิ เออก็โจมตีเหมือนเดิมนะครับ เอ้ย แขนสั้นไปหน่อยเออ เออจ้าสมน้ำหน้าผมแอบคิดนะถ้าเอามาไถเล่นนี่น่าจะสนุกแน่ดู เออ เฮ้ยได้ภาพ calling card นะครับอาจารย์หนูกับเต่าอีกสี่ตัวได้ emblem แล้วก็ปืนไรเฟิล Robotic Ninja แน่อันนี้เขาทำมาเป็นสีม่วงๆนะน่าจะเป็นปืนฝ่ายศัตรูนะครับแต่งมาถือว่าโอเคนะเนี่ย ใส่ muzzle brake เนี่ยลำกล้องยาวใส่ red dot นะครับแล้วก็ magazine ใหญ่ด้วยสี่สิบนัด โอ้ ใช้ได้เลยยิงดี โอ้ต่อไป skin ปืนใหม่ครับไอ้บ้าอันนั้นพิซซ่าใช่ไหมนะโอ้ยหน้าเปปโปโรนี่ซะด้วยเดิมๆจะเป็นใบเลื่อยนะฮะเป็นใบจักแบบนี้อันนี้พิเศษกว่าครับยิงเป็นพิซซ่าโอ้โห โคตรเท่อะบ้าบอปืนยิงพิซซ่าครับ เอามาถือแล้วอย่างฮาฮะดูปั่นกว่าอันปกติมากเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าไปไหนอ่ะมันไม่ปักเหรออันนี้มันเด้งว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย มันเด้งมั่วเลย ว้าวแต่ว่าใส่กระสุนได้เยอะกว่านะใส่ได้แปดอัน อุ้ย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 แสดงว่าถ้าศัตรูอยู่หลายตัวมันจะเด้งไปโดนตัวอื่นได้เหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะอันนี้น่าใช้แล้ว โอ้ว้าวว้าวว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้บ้าเฮ้ยมันเด้งกับศพ ว้าย อืมนี่ไงนี่ไงได้พวงกุญแจห้อยปืนแล้วก็ skin ตัวละครอาจารย์หนู
Put me in.
โอ้โหคุณผู้ชมเท่อยู่นะถ้าไม่ติดว่ามันมาเป็นตัวละครในเกม Call of Duty เนี่ยมันเขาทำออกมาดูดีเลยนะเนี่ย ดูฮะดูรายละเอียดโอ้ดูหางหางหรืออะไรนั่นโอ้ใหญ่เหลือเกินเอาละครับและนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราปลดล็อกจากอีเวนต์นินจาเต่าแค่อีเวนต์นี้เราเสียไปเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วนะที่เหลือต้องมาตามต่อในร้านค้าครับเนี่ย bundle นินจาเต่าอยู่ไหนวะอ่านี่ไงนี่ลีโอนาร์โดราฟาเอลไมเคิลแองเจโลอยู่นี่นะครับแล้วก็นี่สุดท้ายโดเนเตโลและทั้งสี่ bundle นี้มีราคา สองพันสี่ร้อย ซี พี คูณ สี่ เท่ากับ เก้าพันหกร้อย เก้าพันหกร้อย ผมต้องเติมไปทั้งหมด สองพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทครับเออไปเติมตังค์แป๊บเรียบร้อยครับได้มาครบแล้วสี่ตัวเบ็ดเสร็จแล้วคลิปนี้ผมเสียตังค์ไปทั้งหมด สามพันสามร้อย บาทครับ ตัวเบาเลยทีเดียว มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับรีโอนาโด
Time to get to work.
สำหรับรีโอนาโดนะครับก็จะเป็นเหมือนตัวหัวหน้านะเป็นผู้นำกลุ่มของเต่านินจาเนี่ยสีโปรดของพี่แกก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับอย่างที่เห็นเลยแล้วก็อาวุธประจำตัวเนี่ยจะเป็นดาบคาตานะคู่นี่ครับรีโอนาโดคาตานะฮะโอ้โหอย่างเท่เลยนี่ดาบคาตานะคู่ของรีโอนาโดโอ้โหควงโชว์ซะด้วยคุณผู้ชม หล่อว่ะชุงชิงชุงชิงสวัสดีครับอือ โอ้โหแรงจัดแล้วทีเดียวตายส่วนปืนก็จะเป็น Assault Rifle คลิก C ครับอันนี้ตัวปืนเดิมๆส่วนอันนี้ตัวแต่งแล้วพี่แกเอาเหล็กอะไรแหลมๆมาเชื่อมใส่เต็มปืนเลยวะเนี่ย จะประทับเล็งยังไงเดี๋ยวดูตรงผ่านท้าย ปักแก้มหมดเลยเนี่ยเออก็ว่าคุ้นๆมันเอามาจากชุดเกราะตัวร้ายในเรื่องนี่เองครับไอ้แหลมๆเนี่ย โอ้โหปืนแอบถีบอยู่นะเนี่ย ดีดมาก แต่เอฟเฟกต์สวยครับเป็นสีน้ำเงิน ว้าว ศพหายไปเลยคุณผู้ชมดูศพเรา ตัวใหญ่ไม่พอตัวเขียวอีกระบอกต่อมาครับเป็น submachine gun Compact เก้าสิบสองส่วนของกระโจมมือด้านหน้านี่เขาทำเหมือนเกล็ดชุดเกราะญี่ปุ่นนะครับเออเจ๋งดีอันนี้เดิมๆอันนี้ของลีโอนาร์โดครับเขาทำคู่สีมาสวยดีนะครับดำๆม่วงๆไงมีเอาเชือกมารัดแบบโชว์ความเป็นญี่ปุ่นด้วย ปืนโคตรรัวเลยอันเนี้ยคุณผู้ชมแล้วปืนติดเลเซอร์ด้วยใกล้ๆนี่ไม่ต้องเล็งเลยอะ แน่
We can do this! We must stomp the foot.
ได้พวงกุญแจห้อยปืนครับเหมือนสารเรืองแสงอะไรสักอย่างแล้วก็ได้ท่า emote ครับโอ้ยกระโดดกลับหัว <laughs> เอาดาบฟันแมงวัน บ้าบอแล้วก็ได้ท่าไม้ตายครับโอ้โหคาตานะฟันรัวๆอย่างเท่ ดู ว้าวมาแล้วค บ นี่นี่โอ้โหโอ้โห
<laughs> Almost too easy.
ได้ภาพ calling card สติกเกอร์ติดปืนแล้วก็ emblem ตัวละครต่อมาโดเนเตโลครับ
Dude, put me in.
สำหรับเต่านินจาตัวนี้นะฮะก็จะเป็นนักประดิษฐ์ประจำกลุ่มเนี่ยมีความฉลาดมากกว่าเพื่อนๆนี่ ดูอาวุธของพี่แกซะก่อนเท่าที่ดูข้อมูลมาเขาบอกว่าเป็นอาวุธโบราณของญี่ปุ่นนะครับเป็นกระบองไม้ยาวๆอ่ะดูกระบองพี่แกนี่นี่โชว์เฉยๆไม่ได้ต้องควง อาจ้าอุ้ยดูมันโจมตีได้ไกลมากเลยคุณผู้ชม นี่ โอ้ยอุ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 ้ยคุณผู้ชมมันตีเร็วตีไกลมากสวัสดีครับพี่ เอออันนี้ตัวเราทาน้ำมันมวยมาหรือไง <laughs> ทำไมตัวมันเลื่อมมับขนาดนั้นอ่ะ ว้ายเออ คุณผู้ชมฟังเสียงตอนตีนะอืมอืมโอ้โหดูดูดูหน้าบาดเจ็บมากไป เออ นี่เออ
That's right, you shithead.
ฟาบแล้วก็จะได้ Assault Rifle จี พี อาร์ เก้าสิบเอ็ด ครับส่วนของข้างหน้านี่คืออะไรเนี่ยนอแรดเหรอนี่ครับ จี พี อาร์ เก้าสิบเอ็ด เดิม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 เหมือนไม่ได้แต่งอะไรมาให้เลย เพิ่มเติมคือนอแรดมาด้านหน้า โอ้ยิงดีครับแต่แม็กยี่สิบห้านัดเองอะแม็กเล็กเกิน โอ้ยศพหายกลายเป็นหลอดทดลองอีกกระบอกหนึ่ง Sniper Rifle เอส วี ดี Dragunov ครับไม่รู้ไอ้ตัวนี้เขาเป็นอะไรกับแรดนะฮะดู handguard เนี่ยเป็นหนังแรดเนี่ยแล้วก็ดูศูนย์หน้าเป็นนอแรดครับแล้วผมงงอยู่อย่างหนึ่งเอาระเบิดไปห้อยผ่านท้ายทำไมนี่ครับอีกกระบอกดากูนอฟครับ แม่ดูหรูหราหมาเห่านะ กระโจมมือเป็นหนังแรดโอ้ ติดเลเซอร์มาซะด้วย โอ้ยดีดมากว้าว
Look at this jerk!
แต่แรงมากครับแอบเสียดายมันยิงช้าไปหน่อยครับ อุ้ยติดใจตรงนัดเดียวตายนี่แหละคุณผู้ชมผมเพิ่งมานึกออกอันนี้มันไม่ใช่นอแรดมันคือเขี้ยวหมูป่าก็ว่าทำไมมันมีสองแง่งเป๊ะเลยเนี่ยตัวร้ายสองตัวตัวหนึ่งหมูป่าตัวหนึ่งแรดก็ว่าอยู่มันเกี่ยวกับนินจาเต่ายังไงวะเนี่ยแล้วก็จะได้ท่า emote อันนี้ฮะนี่ เปลี่ยนฐานรถบังคับ เอว ไป ได้ท่าไม่ตายตีกระบองครับโอ้โห ได้พวงกุญแจห้อยปืนเป็นรถประจำตำแหน่งนะฮะเวลานินจาเต่าจะไปทำภารกิจเนี่ยเขาจะซ่อนตัวอยู่ในรถอันนี้กันได้ภาพ calling card สติ๊กเกอร์ติดปืนแล้วก็ emblem เน่ยักคิ้วซะด้วย <laughs> ตัวละครต่อมาราฟาเอลครับสำหรับราฟาเอลนะนินจาเต่าสีแดงเนี่ยตัวนี้สายดุดันนะฮะสายบวกสายปะทะส่วนอาวุธของแกก็จะคือไซนะฮะเป็นอาวุธปลายแหลมจากโอกินาวาญี่ปุ่นแน่เปิดวิกิพีเดียมาเมื่อกี้นี่ครับราฟาเอลไซอาวุธจากญี่ปุ่นนี่ถ้าไม่บอกนี่ผมจะคิดว่ามันคืออันที่พระพิฆเนศถือ <laughs> เหมือนมาก ว้าว ควงอย่างเท่ โต
Going in loud.
และพี่แกมาพร้อมกับปืน submachine gun ซี ไนน์ ครับ ส่วนตัวผมมันดูไม่โดดเด่นไม่มีเอกลักษณ์อะไรเลยฮะ นอกจากกระดองเต่าตรง magazine แค่เนี้ย อันนี้เดิมๆ อันนี้ตัวแต่งครับ ดูปืนครับ มันก็ดูเป็นปืนสีเงินเงินเฉยๆ แถมถลอกซะด้วย ไม่ได้ว้าวอะไรเลย นี่นะฮะ เอฟเฟกต์กระสุนแดงๆ ลองยิงดูนะครับ โอ้ย อันนี้ยิงดี ถ้าเทียบกับกระบอกอื่นๆที่ผ่านมา
We've taken control.
ว้าว
No more Mister Nice Turtle.
ว้าว เอฟเฟกต์เท่เกิน ศพหายกลายเป็นดาวกระจายฮะ
Size on for size.
อีกกระบอกหนึ่ง light machine gun จี พี เอ็ม จี เซเว่น อันนี้เดิมๆ และอันนี้ของนินจาเต่า เอาตรงๆเลยครับ กระบอกนี้มันไม่มีอะไรบ่งบอกถึงความเป็นเต่านินจาเลยอะหรือเขาตั้งใจให้สีเหมือนรถเต่า คล้ายๆอยู่นะ ดูธรรมดาธรรมดา machine gun บ้านไหนใส่ได้แค่ห้าสิบนัดวะเนี่ย โอ้ยแต่รัวจัดครับ โอ้แต่กระสุนน้อยไปอ่ะหมดเร็วเหลือเกิน เดี๋ยวนอกจากปืนแล้วก็ได้เส้นเล็ง scope ด้วยครับ นี่นะฮะนี่คือจุดเล็งธรรมดา อันนี้ที่เราปลดล็อกเมื่อกี้ <laughs> ลองเล็งดูครับ <laughs> มันจะบดบังวิสัยทัศน์การยิงไปหรือเปล่า จะว่าเท่ก็ไม่ได้เท่ขนาดนั้นนะฮะ แถมบังเป้าอีกต่างหาก โอ้ อะไรกัน ไม่เอา บังจอไปหมดเลยเนี่ย ได้ skin ระเบิดน้อยหน่าว่ะ มาดูกันฮะ มันจะสวยสุดยอดอลังการขนาดไหนสำหรับ skin ระเบิด เหมือนเดิมนี่หว่า มีท่า emote ให้ด้วย โอ้โห ต่อยหุ่น นี่กระทืบซ้ำ เอาหัวมาเดาะเล่น <laughs> ได้ท่าไม่ตายครับ นี่ แทงกระซวกแล้วทุ่ม ได้ท่า calling card เท่ๆนะครับ แล้วก็ได้ emblem นินจาเต่าแยงฟัน และนินจาเต่าตัวสุดท้ายครับไมเคิลแองเจโลถ้าเป็นในการ์ตูนผมจะชอบตัวนี้ที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวฮานะเป็นสายปั่นเสื้อผ้าอะไรต่างๆ ก็จะเป็นสีส้มนะครับตัวนี้ ส่วนอาวุธประจำตัวพี่แกก็จะเป็นกระบองสองท่อนนะครับ นี่กระบองสองท่อน โอ้โหเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนินจาเต่ามีสามนิ้ว เออ ไอ้บ้าเล่นมาตั้งนาน ไม่รู้ว่ามีสามนิ้ว แหมควงควงเฮ้ยเสียงเสียงมามาโดดมาโดดมาโดดมา โดดมาโดดมา <laughs> เฮ้ยมันตีช้า โอ้มันต้องคลิกรัวๆครับต้องคลิกรัวๆ โอ้นี่นี่โจมตีโจมตีเต่าต้องอยู่ในน้ำฮะต้องอยู่นะ
Clock's ticking, Black Ops. Close this shit down.
มาดิวะ มาดิวะ มัน reload อยู่มัน reload อยู่มาดิปั๊บปั๊บ <laughs> อาวุธของพี่แกก็จะเป็นนี่ครับ Assault Rifle เอ เค เจ็ดสี่ ถามอีกทีนินจาเต่ากี่โมงอันนี้เดิมๆอันนี้ตัวแต่งครับผมดูปืนฮะ เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเรื่องใดสักเรื่องหนึ่งโอ้โห magazine ยี่สิบห้านัด เออมันจะไปพอยิงอะไร โอ้โห ดีดอีกต่างหาก คือปืนมันแต่งลำกล้องสั้นไง แต่ใส่ magazine ตัวนี้เนี่ยทำให้ reload ไวนะฮะ เนี่ย วาย อู้วายศัตรูตายกลายเป็นพิซซ่า บ้าบอ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย คุณผู้ชมผมเพิ่งสังเกตมันมีไฟ อาร์ จี บี วิ่งอยู่บนปืนด้วย <laughs> อันนี้มันปืนเกมเมอร์ป่าวะ อีกกระบอกหนึ่งครับ Marksman Rifle ดี เอ็ม สิบ กระบอกนี้มาในธีมแมลงวัน ผมจำไม่ได้ด้วยว่าในนินจาเต่ามันมีตัวร้ายที่เป็นแก๊งแมลงวันเหรอ กระโจมมือก็ทำมาเป็นตุ่มๆนะเหมือนตาแมลงวันนะครับ อันนี้เดิมๆ ส่วนนี่ตัวแต่งฮาฟดูอ้าวดูเอาปืนแมลงวัน โทนสีอย่างกับปืนของเล่นไง เออไม่จ่วยเลยอะส่วนตัวไม่จับเลยครับผม ขอลองยิงตัวใส่ชุดเกราะ <laughs> ยิงตั้งห้านัดเลยเหรอ โอ้โห เปลืองกระสุนเกิน ในเกมพกได้แค่สี่สิบ โอ้ยห่วยแตก โอ้โห ยิงหัวสองนัด เดี๋ยว พิซซ่ากระเด็น โอ้ เสียของ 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 งามงำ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 ได้พวงกุญแจห้อยปืนเป็นพิซซ่า แล้วก็ได้ท่า emote ครับ โอ้โห ตีลังกา นี่ ถือถาดพิซซ่า กินโชว์ อ่า มีเต้น เอ็นน่ะอ่าน่ะโอ้ยแล้วก็ได้ท่าไม้ตายครับนี่กระบองตีหน้า ปิดท้ายด้วยหน้าแข้ง มานี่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  หน้าแข้งไปทีหนึ่ง
Almost too easy.
ได้ calling card ตัวนี้ครับ แล้วก็ได้ emblem นินจาเต่าขยิบตาอ่อยสาวนะ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันฝากคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกกันด้วย ว่าชอบ bundle ตัวละครไหนมากที่สุด ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก subscribe ไลค์แชร์ด้วย บ๊ายบาย see you again next time เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ